สวัสดีค่ะ พบกับ Paeky SuperGirl ค่ะ ค่ะ วันนี้แป๊กกี้จะมา รีวิวรองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นของปนัดดานะคะ bsc ปนัดดานะคะตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า อยู่ทั้งวันอะทาทั้งวันอะมันจะ เนียนกริบแค่ไหนนะอ่ะแป๊กกี้จะมารีวิวทั้งวันเลย อันนี้ก็คือบำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ ค่อยแตะ ตรงนี้มันยังแดงอยู่ใช่ไหมแล้วก็ทา รองพื้น ทับอีกที ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะ นี่ bsc เหมือนกันนะคะ จะใช้แปรงตัวนี้นะจ๊ะ10 บาทนะ เองเครื่องสำอางเป๊กกี้ใช้ไม่แบบไม่แพงแบบราคาแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยแต่งหน้าด้วยเราจะมาเขียนคิ้วกัน โชคดีที่ว่ามีคิ้วอยู่แล้ว แต่ก็จะเติมนิดนึง วันนี้ก็จะไปข้างนอกกัน นะจ๊ะ เข้มนะ เมื่อกี้ว่ามันติดดีด้วยนะ ทาลิปอะ ของสีจันนะคะเนี่ย คิวเพสเหมือนกันนะคะ ใช้ดีสีเขียว ของอะไรไม่รู้ ขายตามนี่ทั่วไปแต่สีสวยดีนะ ทาแล้วแห้งไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วเนาะเป็นไงบ้างคะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่ก็อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ก็แบบออกไปออกมาเดินไปเดินมาแล้วแบบหน้าเรายังแบบ ฉ่ำอยู่เลยนะฉ่ำอยู่เลยนะอันนี้ก็อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ โดนแดดโดนอะไรอย่างนี้เนาะ หน้ายังแจ่มอยู่เลยอ่ะ หน้ายังแจ่มอยู่เลยอ่ะ แวะกินข้าวกันนะคะ หน้ายังแบบปังอยู่ไหมนะ กินก๋วยจั๊บกันมาดู เอาล่ะค่ะเพื่อนๆแวะมาทักทายนะ เราจะมาดู หน้าเรานะทั้งวันแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะดูใกล้ๆเลยจ้ะ สำหรับแป๊กกี้เองนะคะมองว่าคือมันก็ ไม่วอกระหว่างวันนะคะแล้วก็ ไม่วอกไม่ลอย นะคุมมันได้ดีระดับหนึ่งนะคะ คือมันเป็นปกติอยู่แล้วที่ว่าคนเราอ่ะ มันจะเหงื่อออกมันมีเหงื่ออันนี้ก็คือว่าคือปกตินะสำหรับแป๊กกี้ก็ถือว่าเขาแบบ ใช้ได้อยู่นะดีอยู่นะ ค่ะทีนี้เราก็เวลานี้ก็ 5:30แล้วนะคะดูหน้าซะก่อนนะอันนี้ก็แวะมาโลตัสนะคะช้อปปิ้งนิดนึงแล้วดูหน้าโอ้โห เอาอยู่นะคะเอาอยู่เนาะออกมาแสงสว่างนิดนึง นี่ก็จะ นี่ ให้ดูหน้าชัดๆ